สวัสดีครับ ผมนายนพดล หมัดบินเฮด 49E110048 เอกสังคมศึกษา เรื่องที่นำเสนอนะครับ เทคนิคการใช้เพลง เทคนิคการสอนโดยการใช้เพลง เพลงหมายถึงสำเนียงการขับร้องหรือทำนองดนตรี และเทคนิคการใช้เพลงประกอบการสอน หมายถึงกลวิธีต่างๆที่ครูให้สำเนียงขับร้องและทำนองดนตรีมาให้นักเรียนได้ร้องและครูร้องให้นักเรียนฟังเพื่อใช้เป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมการเรียนการสอน วัตถุประสงค์ของการใช้เพลง 1. เพื่อสร้างบรรยากาศสนุกสนาน ไม่เครียดและเอื้อต่อการเรียนรู้ 2. เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา 3. เพื่อสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม และลักษณะที่พึงประสงค์ผ่านทางเนื้อเพลง และความหมายของเพลง 4. เพื่อช่วยให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ตามวัตถุประสงค์ ประโยชน์ของเพลง 1. ช่วยผ่อนคลายความเครียด 2. ช่วยทำให้สนุกสนานเพลิดเพลิน 3. ช่วยทำให้บทเรียนยากดูง่ายขึ้น 4. ช่วยสร้างแรงจูงใจให้แก่นักเรียนในการเรียน 5. ช่วยจดจำเนื้อหาและประทับใจความรู้สึกไว้ได้นาน ลักษณะของเพลง 1. เป็นเพลงที่ง่ายและสั้น สามารถจำเนื้อร้องได้ภายในระยะสั้นๆ 2. มีเนื้อหาเรื่องที่จะสอดแทรกไว้ในเพลงทุกเพลง 3. เน้นความไพเราะสนุกสนานเป็นบรรยากาศในการเรียนไม่ให้เคร่งเครียด 4. เพลงนั้นต้องมีเนื้อร้องที่ไม่หยาบคาย ขอบคุณครับ